สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเรียนกันเรื่องการเขียนแสดงจำนวนเงินนะคะ แบบใช้จุดนะคะ การเขียนแสดงจำนวนเงินแบบใช้จุดนะคะ จุดจะอยู่ตรงกลางนะคะ ระหว่างคำว่าบาทแล้วก็คำว่าส ตังค์นะคะ ถ้า ให้มาเฉพาะ เงินที่เป็นสตังค์นะคะ ที่บาทนักเรียนก็ใส่เป็นเลข0ถ้าให้มาเฉพาะเงินที่เป็นค่าของบาทนะคะที่สตังค์นักเรียนก็ใส่เลข0มาดูวิธีทำข้อที่1นะคะ อันเป็นข้อนี้เลยนะ ข้อ1ย่อยนะคะ50สตางค์หน่วยของที่บาทไม่มีใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เป็นเลข0แล้วก็จุด นี่ก็เป็น50ใส่คำว่าบาททุกตัวนะคะ ต้องใส่คำว่าบาทด้านหลังนะคะ ถ้าเขาให้เราเขียนแบบใช้จุด มาดูข้อที่2ค่าของสตางค์ไม่มีใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนเป็น264ใส่จุดก็เลข0ส่วนตัวใส่คำว่า บาท ข้อที่3มีค่าของทั้งบาทและสตางค์นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ582จุดกี่สตางค์คะ50สตางค์แต่ด้านหลังต้องใส่เป็นคำว่าบาท อันนี้อ่านว่า582บาท50สตางค์นะคะ ข้อที่4คล้ายกันกับข้อที่3ลองทำเองนะคะ ข้อที่5ก็คล้ายกันกับข้อที่2อันนี้ให้ลองทำเองมาดูข้อที่6 1,070 บาทนะคะ25สตางค์นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ1,070 บาทใส่จุดนะคะ แล้วก็25สตางค์ข้างหลังเป็นคำว่าบาทเหลืออยู่1 2 3 4ข้อนี้ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ มาดูข้อที่2ใหญ่ เขาบอกว่าบอกจำนวนเงินเป็นบาทและสตางค์นะคะ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เอาจำนวนเงินที่เขียนอยู่ในรูปจุด มาเขียนให้อยู่ในรูปของบาทและสตางค์ข้อที่1ย่อย 0.25 บาทนี้อ่านว่าอะไรคะ25สตางค์นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ25สตางค์พอข้อที่3อ่านว่าอะไรคะ อันนี้คือบาทก็คือเท่าไหร่คะ572บาทกี่สตางค์คะนักเรียน50สตางค์พอข้อที่3คล้ายกันกับข้อที่2ให้นักเรียนลองทำเองนะคะ ข้อที่4ก็คล้ายกัน มาดูข้อที่5ข้อที่5เท่าไหร่คะ2,074 บาท นักเรียนก็เขียนเลยค่ะ2,074 บาทกี่สตางค์คะ50ส ตังค์พอข้อที่ 6 ที่หน่วยของสตังค์ไม่มีใช่ไหมคะ เป็นเลข0ก็เขียนเฉพาะคำว่าบาทได้เท่าไหร่คะ 4,238 บาท 0 สตังค์แต่เขาไม่นิยมเขียนนะคะ ถ้าไม่มีสตังค์ก็ไม่ต้องเขียนไปเลย นักเรียนไม่ต้องเขียนคำว่า0สตังค์นะคะ เหลืออยู่ข้อ 3 4 7 8 อันนี้ให้นักเรียนลองทำเองนะ มาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้าต่อไปให้ค่ามาเป็นนะคะ มาเป็นจำนวนเงิน แล้วก็ให้นักเรียนรวมเงินเองนะคะ แล้วก็เขียนเป็นบาท แล้วก็เขียนเงินนะคะ ให้เป็นแบบใช้จุด เหมือนเดิมค่ะ คำจุดอยู่ระหว่างคำว่าบาท แล้วก็ตรงนี้จุด นี่เป็นสตังค์ ในภาพข้อที่1 เป็นเลขเหรียญอะไรคะ เหรียญ2บาทใช่ไหมคะ ก็เขียนเลยค่ะว่า 2.00 สตังค์ไม่มี ก็ใส่เลขเป็น 00 นะคะ ต่อไปนี้เป็น 50 บวก 20 เป็น 70 บวกอีก 10 บาทก็เป็น 80 85 87 นะก็ได้เป็น 87 บาทกี่สตางค์คะนักเรียน 50 สตางค์ก็จุด 50 ข้อที่ 3 กี่ร้อยคะ 1 2 3 4 400 ที่เหรียญเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 เหรียญ 10 นี่คือ 40 บาทก็เป็น 440 เหรียญ 2 บาทเท่าไหร่คะ 2 4 6 8 นะคะ 8 9 10 ก็เป็น 450 นะคะ ส่วนเหรียญ 50 สตางค์เท่าไหร่คะ 1 2 3 4 เหรียญ 50 สตางค์รวมกันได้เป็น 100 สตางค์ นี่ก็เป็น 100 สตางค์ ซึ่ง 100 สตางค์เท่ากับกี่บาทคะนักเรียนเท่ากับ 1 บาท ฉะนั้นที่เหรียญสตางค์เนี่ยเท่ากับ 2 บาท เมื่อกี้เราได้เป็น 400 450 ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกอีก 2 บาทก็เป็น 452 บาท ที่สตางค์ไม่มีก็จุดเป็นเลข 0 0 เหลือข้อ 4 ข้อ 5 นี้ให้นักเรียนลองนับจำนวนเงินนะคะ แล้วก็เขียนเองนะ มาดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ หน้าต่อไปเป็นราคาของรถนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนะคะ เขียนเป็นบาทแล้วก็สตางค์ เป็นข้อที่ 1 เป็นรถจักรยานนะคะ 7,190 บาท นักเรียนก็เขียนนะคะ 7,190 บาท ที่สตางค์ไม่มีก็ใส่เป็นเลข 0อันที่ 2 เป็นน้ำยาหยอดตานะคะ เท่าไหร่คะ 64 บาท นักเรียนก็ใส่เป็น 64 บาท กี่สตางค์50 ก็ใส่ที่ 50 นะคะ หลังจุดนะคะก็คือจำนวนที่เป็นสตางค์ อันที่ 2 เป็นผักนะคะ กี่บาทคะ 179 บาท หลังจุด 50 ก็ใส่เป็น 50 สตางค์นะคะ เหลืออยู่ข้อ 4 ข้อ 5 นี้ให้นักเรียนลองทำเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ